เต้ยเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคน
นับถึงเท่าไหร่นะ
เอาเป็นว่าถ้าหาได้ที่ซ่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกแล้วกัน
เออ ส่วนมากเขามองเราไม่ค่อยเห็นนะเราก็เลยชอบจะหาตัวช่วยนิดหน่อย
อ๋อเข้าใจแล้วครับคือเป็นคนหาคนแรกเนี่ยก็ไม่น่ารอดแล้วนะและถ้าเป็นคนซ่อนเนี่ยจะรอดไหมนี่ เดี๋ยวนะ
เอาปิดไปนะ
เอา
อ้าว
ไม่นะทุกคนรอไปเลยนะครับ3 ปี
โอเคถ้างั้นถ้ารอ3 ปีเดี๋ยวจบคลิปก่อนแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับมองไม่เห็นเลยอะ
ลูกศรขึ้นลงอ่ะไม่เห็นหรอ
เอา กดแล้วมันไม่ไปอ่ะ
เราขึ้นไปทำอะไรบนเสานั้นนะ
พี่นิวอาจจะเห็นเต้ยนะครับทุกคนแต่เต้ยยังไม่เห็นพี่นิวว่าพี่นิวซ่อนตรงไหน
เปลี่ยนที่แอบนะ
งั้นเดี๋ยวลองไปหาดูตรงนี้นะครับทุกคน ลูกใจเย็นลูกทำไมลูกต้องถือปืนด้วย
อ๋อของเล่นบอกว่าพ่อ
สวัสดีครับทุกคนยินดีทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง QTHINTA ในวันนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้อยู่ใน map Brookhaven กันอีกแล้วซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนเต้ยก็ไม่ได้มาทำอาชีพหรือว่าไปแกล้งคนใน map แต่อย่างใดนะครับทุกคนแต่ว่าเต้ยเนี่ยจะมาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพี่หนึ่งคนด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่เนี่ยได้แนะนำตัวกันเลยนะครับเริ่มจากคนนี้ก่อนเลยผู้ชายผมสีขาวดำชื่ออะไรครับ
สวัสดีนะครับผมชื่อกรณ์นะครับทุกคนน่าจะจำผมดีแหละในคลิปหมูกระทะ
ใช่ ใช่ครับทุกคนเข้ามาออกคลิปกับเต้ยบอกเขาเลยว่ากระแสตอบดีมากเลยแล้วก็คุณผู้หญิงผมขาวชื่ออะไรครับ
สวัสดีนะคะเราชื่อนิวนะคะ
โอเคนะครับทุกคนผู้หญิงผมขาวชื่อว่านิวนะครับทุกคนหรือว่าจะเรียกพี่นิวก็ได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันกฎก็คือสามารถซ่อนได้ทั่วเมืองเลยนะครับทุกคนแต่ต้องมีการระบุด้วยว่าซ่อนตรงไหนอะไรยังไงนะครับทุกคน แล้วตาแรกใครจะเป็นดี
ทุกคนหันไปพร้อมกัน
เดี๋ยวมันยังไงยังไงนะ เสื้อนักเรียนของเต้ยก็สีขาวเสื้อของกรก็สีขาวดำแล้วก็เสื้อของพี่นิวก็สีขาวเหมือนกันสีขาวหมดเลย
เพราะวันนี้เรามาตีมขาวเนี่ยแหละครับทุกคน
ใช่ครับทุกคนสีขาวเนี่ยมันก็หมายถึงว่าผู้บริสุทธิ์หรือว่าเป็นคนดีนะครับทุกคน ตาแรกใครเป็นเดีย เดี๋ยวจะนับ3 2 1แล้วกันถ้านับถึง10แล้วก็อยู่ที่ใครคนนั้นเป็นนะครับเดี๋ยวจะเริ่มนับตั้งแต่เต้ยก่อนพี่นิวพี่นิวก่อนเต้ยนะครับโอเคไหม
โอเค
โอเคครับเริ่มกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผู้โชคดีของเราก็คือกรนั่นเองนะครับทุกคนจะเป็นคนหาในตาแรก
อ่า
โอเคไป
โอเคกรไปหาที่ปิดตาได้เลยส่วนเรากับพี่นิวเนี่ยจะไปหาที่ซ่อนกัน
วัน
ไปกันเถอะไปกันเถอะเร็ว
หนึ่ง
ซ่อนตรงไหนดีอะ
สอง สี่ ห้า หก นับถึงเท่าไหร่นะ
เอาเป็นว่าถ้าหาได้ที่ซ่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกแล้วกัน
โอเค
จะบอกว่ากรมองไม่ค่อยเห็นนะสิ
ด้วย
เอา
ขอเตรียมไฟฉายด้วยแล้วกันขอใช้อุปกรณ์ได้ปะใช่
ถ้าเป็นแบบว่าพวกอุปกรณ์ก็ใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้อุปกรณ์ที่มันโกงเกินไปไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆนานา แต่อุปกรณ์อย่างนั้นก็คือใช้ได้หมดไฟฉายอ๋อใช้ได้ทำไมก็ถึงต้องใช้ไฟฉายอาศัยตากอนไม่เดียวหรือว่ามองไม่เห็นภาพมันมืดเกิน
ไม่ไฟ ก็ ทำนิวได้เลย
ทำไมอะครับพี่นิว
เออส่วนมากเขามองเราไม่ค่อยเห็นนะสงสัยจะขาวเกินไป
อ๋อ อ๋อ
เออก็เลยชอบจะหาตัวช่วยนิดหน่อย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ อืมซ่อนตรงนี้ก็ได้นะต้องหาที่มันเนียนๆหน่อย ได้แล้วตรงนี้แล้วเราก็ต้องหาเอฟเฟกต์ประกอบนิดนึงได้แล้วโอเค พี่นิวพร้อมที่จะให้กรหายังครับ
อืมพร้อมแล้วค่ะ
โอเคกรเริ่มหาได้เลยถ้าหาต้องการแบบว่าคำใบ้เนี่ยก็บอกได้นะ
เขาบอก
คือไม่ต้องบอกคำใบ้เขาเนี่ยก็ไปผิดทางแล้วนะครับทุกคนไปทางนั้นแล้ว จะไปให้นิดนึงว่ามันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันมากตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้ชายม้ามาแล้วครับม้าสีดำด้วยนะครับแล้วเขาเนี่ยจะไปไหนกันครับ
ออกแล้วนะว่า
เขาจะเห็นเราไหมครับ เขาไม่เห็นนะครับทุกคน โอ้ ตายแล้วไม่มองให้ดีก่อนตอนนี้กรก็ได้ตามหาอยู่นะครับแต่ว่ากรเนี่ยจะไปทางไหนก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่เราก็ อยู่อย่างเงียบๆกันดีกว่านะครับทุกคนแต่เต้ยเนี่ยก็พูดไม่หยุดสักทีหนึ่ง
ติด
เจอเหรอ
อ้าว
เจอเหรอ
ติด
เอาติด โอ้ ติดตรงไหนอะ
รูปศพ
คือเป็นคนหาคนแรกเนี่ยแหละก็ไม่น่ารอดแล้วนะและถ้าเป็นคนซ่อนเนี่ยจะรอดไหมนี่
เรื่องแอบเรื่องหาอะไรนะผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่เรื่องซ่อนในนี้ชิวๆ
เสียงอย่างนี้มีเรสในเสียเหลือเกิน
แป๊บนึง มันต้องเปลี่ยนเป็นร่างนี้แล้วแหละ
เป็นร่างอะไรอ่ะ
แมงมุมน่ะ
อ่าเจอแล้วเราเห็นคนแก่คนนึงนะครับทุกคนไม่แน่ใจว่าใช่กวนไหมนะ คนแก่คนนั้นอ่ะ
อ๋ออีละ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เราอยู่แถวสถานีตำรวจอ่ะมันไม่ไกลไม่ไกลกันมาก
เอ๊ะ
โอ
โกโก้วา
เชื่อซะด้วยว่าจะบอกว่าเพื่อนของเต้ยเนี่ยก็คือเชื่อได้ง่ายมากแต่หารู้ไหมเต้ยหลอก
เฮลิคอปเตอร์มานี่สิ
เดี๋ยวนะ
ต้องมาปิดไปนะ
เอา
อ้าว
ไม่นะ
เรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ไม่นะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าก้อนเนี่ยคือได้มาเล่นกับบุญที่ตัวเองทำมาหรือว่าได้มาเล่นกับบาปที่ตัวเองได้ทำมา
อ้าว
อ่า
อืม แถวแถวนี้
โอ้โหมีการถือปืนด้วยโหดจะเหลือเกิน
เจิบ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 
ถ้าหาเจอ
ทุกคนรอไป
อะไรนะ
ทุกคนรอไปเลยนะ3 ปี
โอเคถ้างั้นถ้ารอ3 ปีเดี๋ยวจบคลิปก่อนแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับหยอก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 
เอาใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
แล้วพี่นิวว่า กรเนี่ยจะหาพวกเราเจอไหมครับพี่นิว
น่าจะเจอนะนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ก็ไปปิดทันนะครับทุกคนเขามองไม่เห็นเราจริงๆด้วย
ในบ้านครับไม่มีใครนี่หว่า
ในห้องร้างพวกเราไม่ได้อยู่นะแล้วจะบอกทำไมเนี่ยงงเหมือนกันต้องการคำใบ้เพิ่มไหม
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งของก้อนสกับหาเพิ่มอีก50 15 20 25 30 35 40 40นาทีรอไปเลย
ขอคำใบ้เพิ่ม
อยู่โรงพยาบาลแต่ไม่บอกว่ามันอยู่จุดไหนแล้วกัน
อยู่ในโรงพยาบาลข้างในเลยใช่ไหม
ทั้งข้างในข้างนอก
โอเค
อ้าวกรอยู่ไหนเอ่ยเจอไหมอะกร
ไม่น่าเจอแล้วสภาพนี้
ใช่ครับพี่นิวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังหาไม่เจออีกแล้วก็นอนกันรอก่อนเลยก็ได้นะครับพี่นิว
3 ปีผ่านไป
100 ปีผ่านไปเรากลายเป็นผีไปแล้วตอนนี้เฮ้ยกรมาออกไม่ใช่ผู้หญิงใครเนี่ยก็ไม่รู้หรือว่ากรตัวละครของกรได้ถือไฟฉายเปล่า
เดี๋ยวนะเปลี่ยนร่างหรือเปล่านั่นน่ะ
เห็นละเห็นละเห็นละ ใครวะใครวะ เห็นตรงนี้เมื่อกี้ใครวะ
โดนแน่ๆเออเอาแล้ว
เอาเจอกูด้วย
เจอทางคู่แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนนำพี่นิวมาซ่อนตรงนี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเต้ยเนี่ยจะเป็นคนหาในคนถัดไปโอ้โหกรสวยมากเลย
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหผีสไปเดอร์แมนซะด้วยงั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะเริ่มหาเลยนะครับทุกคนมาดูกันว่าในครั้งนี้เต้ยเนี่ยจะหาเจอไหม
เอ้ยใจเย็นครับพี่
เอา
ใจเย็นครับพี่นี่ครับผมยังไม่ได้แอบเลยครับ
เราก็นับไปเรื่อยๆไงพอพี่นิวกับกรแบบว่าโอเคในการหาที่ซ่อนแล้วก็บอกพร้อมยังครับ
สาบแช่งเพื่อน
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับพี่นิวแล้วกรพร้อมยัง
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ถ้าหากพี่นิวกับกรเนี่ยเริ่มแบบว่าโอเคแล้วก็บอกได้เลยนะครับ
อืม เอ้ยไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าโอเคเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
โอเคครับพี่ โอเคครับพี่
ตอนนี้มีใครพร้อมยังที่เต้ยเนี่ยจะได้ปฏิบัติการไปหาแต่ละคน
อืมพร้อม
พร้อมนะ
โอเคเพราะฉะนั้นเต้ยขอเตรียมอุปกรณ์ในการจับกุมก่อนนะครับ
ผมเล่นกองรอเลยอะตอนเนี้ย
เราต้องเอารถที่มันแบบว่าเอาไว้จับคนได้ง่ายๆ เข้าใจแล้วรถคันนี้แหละซิกแซกได้ดีก่อนพี่นิวครับเต้ยขอ คำใบ้หน่อยได้ไหมครับเริ่มจากกรก่อนเลยก็ได้
ผมสร้างบ้านเอาไว้ แค่นั้นแหละ
แล้วพี่นิวอะครับ
อ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรสะพานหรือเปล่าอ่ะอันขาวๆอ่ะ
โอเคพี่นิวอยู่ตรงสะพานนะครับทุกคนแต่ว่า เราเนี่ยจะให้เกียรติผู้หญิงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหากรก่อนเลยคนแรก
ไอ้เออ
เจอบ้านแล้วโอ้โหเอาบ้านหลังใหม่ซะด้วยเต้ยเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าถ้าขึ้นชั้นสองเนี่ยมันขึ้นยังไง
เราต้องเต้ย
ว่า
ชั้นสองมันมีลิฟต์อยู่ เต้ยต้องลงมาชั้นล่างแล้วมันจะมีลิฟต์อยู่
ลิฟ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  ลิฟทูลิฟ
เต้ยเห็นลูกศรขึ้นลงไปนั่นแหละ
มองไม่เห็นเลยอะ
ลูกศรขึ้นลงอ่ะไม่เห็นหรอ
เอา กดแล้วมันไม่ไปอ่ะอ๋อเข้าใจแล้วกรเนี่ยกรเนี่ยยังไม่ได้กดรูมเรานั่นเองโอ้ย ยากเลยทีเนี้ย
นั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่
โอเคงั้นเดี๋ยวเต้ยขอตัวไปหาพี่นิวก่อนนะครับ
ทำ ติด ออกไป
พี่นิวพี่นิว
เต้ย
พี่นิว
เต้ยจะบอกนะ
ว่า
เต้ยเต้ย
ว่า
แต่จะบอกกันเราอยู่ตรงไหน
ว่าตรงไหน
อยู่ในตู้เซฟ โอเค
เราขึ้นไปทำอะไรบนเสานั้นนะ
พี่นิวอาจจะเห็นเต้ยนะครับทุกคนแต่เต้ยยังไม่เห็นพี่นิวว่าพี่นิวซ่อนตรงไหนเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองหาดูนะครับ อืม
พี่เต้ยอยู่แล้วไปก่อนแล้วพี่เต้ยอยู่ได้ไปเลย เกือบแล้ว
อืม อะไรเนี่ยทำไมทั้งสองคนดูมีแบบว่าพิรุธกันจังเลย
เห็นพี่เต้ยเมื่อกี้
ทำอะไรอยู่นั้น
อืม
เปลี่ยนที่แอบแล้ว
งั้นเดี๋ยวลองไปหาดูตรงนี้นะครับทุกคน โอ้ย เข้ามาในสถานีดับเพลิงแล้วก็ยังหาไม่เจอเลยอืม
โอ๊ย เกือบแล้ว
เดี๋ยวนะ พี่นิวให้คำใบ้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าเกือบแล้ว เดี๋ยวจะลองหาแถวๆนี้อยู่ เอาไปไหนอะ
เราอยู่ใต้
ว่า
สะพานถนน
สะพานถนนตรงไหนอ่ะมันมีสองถึงสามสะพาน
ของเรา ไม่รู้ไม่รู้เอาเลย
เอ้ย อยู่ตรงนี้แหละ
คุณแฮะปึ๊บ เอาติด
เดี๋ยวเราทำสัญลักษณ์ไว้ให้
ปึ๊บ โอเคนะครับทุกคนเจอพี่นิวแล้วโอเคครับพี่นิวพี่นิวเป็นผู้โชคดีคนแรกเลยนะครับทุกคนที่เต้ยได้หาเจองั้นต่อไปเนี่ยเราเนี่ยจะไปหากรนะครับทุกคนและกรเนี่ยจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
นะผมอยู่สะพานแบบสะพานถนนนะครับ
สะพานถนนเหรอ เดี๋ยวเต้ยกับพี่นิวจะไปตามหานะครับทุกคนแต่เต้ยก็ว่าเต้ยเนี่ยใช้ รถคันนี้แล้วก็พี่นิวเดินตามมันจะดูไม่แฟร์นะครับทุกคนเต้ยก็เลยให้พี่นิวขี่คอมาด้วยตรงสะพานใช่ปะ
ทุกๆ10 วิผมใช่นะครับผมใช้คำใบ้นะครับ
ขอหน่อย
เดี๋ยวยังไม่ครบ10 วิลูก
อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่อันห้าอันหกอันเจ็ดอันแปดอันเก้าอัน10ขอคำใบ้หน่อยครับ
เครื่องบิน
เครื่องบิน โอ้ย
แถวๆนั้นแหละ
ปฏิบัติการทีมเหมือนสายลับเลยติดอีกก่อนจะอยู่ตรงป้ายไม่น่าอยู่ฮู้ฮู
แล้วใครจะไปอยู่ตรงป้ายอะไรเนี่ย
ถังขยะไหมอ๋อไม่อยู่ก่อนอยู่ข้างนอกหรือว่าข้างในช่วยบอกหน่อยได้ไหมอะ
ออก
นอกเหรอ
ที่แถวแถวสะพานละสะพานน่ะ
แถวเนาะ
แถวแถวสะพาน
แถวแถว
เดี๋ยวลองดูใต้สะพานกันเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว ทำไมพอเข้า
เป็น ตามนี้ของนะ
คนกันเดี๋ยวเต้นเนี่ยจะลองใช้ไฟฉายดู
นะโมพุทธังสังฆังจงไม่เห็นข้า
น่าจะเป็นสีดำนะ
ฮ่า อืมอืมป้ายรถเมล์ไหม
จากที่ดูแล้วน่าจะอยู่แถวนี้มากกว่านะ
ใช่แล้วครับพี่นิวแต่ว่าคือก็เนี่ยเขาได้สวดมนต์คาถาไหนทำไมถึงซ่อนเนียนขนาดนี้ หรือว่าตรงนี้เอาไม่อยู่
จะบอกครับผมอยู่แถวเครื่องบินนะครับไม่ใช่ป้ายรถเมล์นะครับเครื่องบินครับ
ขอบคุณขอบคุณสำหรับคำใบ้นะครับ แต่ว่ายังหาไม่เจอเลยนะครับตอนนี้
บอกแล้วเลือกแอบผมตลอด
อืม ต้องใช้รถ
แต่เรียกหาไหม
ต้องใช้รถเข็นในการช่วยหาแล้ว จ๊ะปู ก็อยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ๊ย ทำอะไรตกปีก ทำอะไรกันตกปีกเครื่องบิน
ตรงไปอีกเหรอ ทำไมก็ถึงซ่อนเนียนขนาดเนี้ย
นักแอบเบื่ออาชีพอะครับทำอะไรอยู่ด้านเครื่องบินเด้อ
เอ๊ะเอ๊ะแป๊บนึงนะ
ขึ้นเครื่องบินทำไมอะ
พี่นิวเห็นอะไรไหมครับ
ครับเราไปหาให้แป๊บนึง
อืม
ไม่ได้ดิข้างเครื่องบิน ข้างเครื่องบิน
ไม่ได้
นึกว่าหลังเต้ยพี่ดิวมาต้องเรียกพี่ดิว
พี่นิวไปไหน พี่นิว เอาพี่นิวไปไหน อย่าบอกนะพี่นิวอยู่ตรงไหนครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ ข้างเครื่องบินอะ
อ้าว ก่อนก่อนก่อน
ทำอะไรอยู่ตรงนี้เด้อ
อืมสะพานลอยแน่ๆถ้าอย่างนี้ปึ๊บ
อุ้ย อุ้ยเด้ยเด้ยเด้ยครับใจเย็นครับเด้ยเด้ยเด้ย
ว่า อะไร อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โป้งก่อนแสงอุตสาหฮึบปุ๊บไปไหนอืมเจอแล้ว โอเคเจอแล้ว อืม เหมือนเลี้ยงลูกเลยนะครับทุกคนตอนนี้ไปลูกเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาที่ซ่อนกันนะไปลูกไปอุ้ยลูกใจเย็นลูกทำไมลูกต้องถือปืนด้วย
อ๋อของเล่นบอกว่าพ่อ
อ๋อโอเคนะครับทุกคน
อ๋อนี่กันแล้ว
ซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคนพี่นิวเนี่ยจะเป็นคนหานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวกรกับเต้ยเนี่ยจะเป็นคนไปซ่อนนะครับพี่นิวพร้อมที่จะเป็นคนหายังครับ
อืมพร้อมแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกรกับเต้ยเนี่ยจะไปหาที่ซ่อนกันนะครับทุกคน
เฮ้ยตามมา
เดี๋ยวนับตรงนี้ก็ได้
ได้เลยครับ
ไปเลยเต้ย
เดี๋ยวเราอยู่ตรง
เต้ยทั้ง
หืม
เต้ยเรามีที่แอบดีไป
ไม
ตามมาเร็ว่
ไม่เป็นไรกรเรามีที่แอบที่หนึ่ง อันนี้คนไม่ค่อยมาหากันเท่าไหร่
ของเราโคตรเนียนเลยไม่มีใครเห็นแน่นอน
แน่ใจนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก
แป๊บนึงเธอแป๊บนึงตรงนี้ไม่เนียน
ตรง ตรงนี้มันก็มีที่แอบให้เลือกกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะอืม
เรียบร้อยแอบเรียบร้อย
เออเต้ยขอเวลาในการหาที่แอบแป๊บหนึ่งนะครับพี่นิวสงสารพี่นิวจังพี่นิวก็คงพูดว่าเมื่อไหร่จะหาเจอสักทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรเราเล่นสไลเดอร์อยู่
โอเคครับอ๋อ
อืม
ได้แล้วอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นที่รับด้วยนะครับทุกคนอ่าฮะ ฮ่าฮะก่อนพร้อมที่จะให้พี่นิวหาพวกเราสองคนยัง
ยังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้นะครับเต้นเนี่ยก็ได้ที่ซ่อนแล้วที่ซ่อนอันนี้มันค่อนข้างหาง่ายนิดหน่อย
แต่เวลากูมันกวยเงิน
เสียงจากธนาคารเหมือนกับว่าจะมีคนมาปล้นนะครับทุกคนซึ่งคนที่ปล้นก็ไม่ต้องสงสัยนะครับทุกคนว่าเป็นใครก็คือกรนั่นเอง กรพร้อมยังพร้อมที่จะให้พี่นิวได้ตลอดหาพวกเราสองคนยัง
พร้อมละเอาเลย
โอเคครับพี่นิวเริ่มหาได้เลยถ้าหากพี่นิวต้องการคำใบ้บอกพวกเราสองคนได้เลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะใบ้ให้
เล่นกลองรอดีกว่า
โอเคโอเคโอเคพี่นิวต้องการคำใบ้ไหมครับ
เป็นไร
พี่นิวก็คือใจสู้มากเลยนะครับทุกคนเขาเนี่ยไม่ต้องการคำใบ้นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่นิวเนี่ยจะหาพวกเราเจอไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตอนนี้เต้ยก็ไม่สามารถแบบว่า อะไรเขาเรียกเต้ยไม่สามารถดูได้นะครับว่าพี่นิวเนี่ยได้ไปหาแถวๆไหนบ้าง งั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่นิวเนี่ยจะเจอเต้ยเป็นคนแรกหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่สองขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้พี่นิวกำลังหาอยู่แถวๆไหนครับ
ตกอ่ะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวตรงกัน
อ๋อครับแล้วก่อนได้อยู่ที่ซ่อนที่พี่นิวเนี่ยกำลังหาอยู่หรือเปล่า
ผมอยู่ธนาคารครับกำลังมากดครับ
อ่ะ
ธนาคารยินดีต้อนรับครับ
กดเงินครับตอนนี้ผมกดเงินครับ
โอเคครับทุกคนก็ได้ใบให้กับพี่นิวไปแล้วนะครับคนงั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะใบให้กับพี่นิวบ้างตอนนี้นะครับพี่นิวเต้ยเนี่ยก็ได้ซ่อนอยู่ที่ที่ลับของจุดเกิด map Brookhaven นะครับพี่นิวทางเข้าก็คือตรงสถานีรถไฟนะครับ
อ๋อรู้แล้วเต้ยเรารู้แล้วเต้ยอยู่ไหนตอนนี้
อย่ามาเดี๋ยวโป๊กแตกทั้งคู่
เรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าเต้ยอยู่ไหน กำลังไปหา
ถ้ามาหานั้นเดี๋ยวโป๊กแตกทั้งคู่เลยรับประกันได้100%
เรากำ ลังไปหาเด้อ
อย่ามาหาอยู่ที่ซ่อนของกอนนั่นแหละดีแล้ว
เอาหน้าเราเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรหรอกกอน
เราเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรหรอกกอน
ใครวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ
ตอนนี้พี่นิวเจอกอนยังครับ
ยัง
พี่นิวยังไม่เจอกอนนะครับทุกคนแล้วก็กอนเนี่ยจะมาโผล่ให้เต้ยเห็นไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
ตอนนี้ผมกำลังหาทางไปอยู่ครับ
อย่าเลยกอน
คุณดิวกำลังหาทางไปอยู่
ไม่เป็นไรหรอกกอนกอนซ่อนตรงนั้นแหละดีแล้วเรารู้ไงว่ากอนเหนื่อยกอนหาที่ซ่อนแต่ละทีก็คือเหนื่อยหอบหายใจไม่ทั่วท้อง
เห็นพี่ดิวเห็นพี่ดิว
อ่าก็ได้เห็นพี่นิวนะครับทุกคนแล้วก็พี่นิวเนี่ยจะเห็นกอนไหม
ไปเห็นเราครับผมเรียน
ถ้าหากพี่นิวเห็นก็เนี่ยพี่นิวก็คงอาจจะเอาไม้บรรทัดมาทุบหัวนะครับทุกคนล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวตอนนะครับจะลองแอบไปดูพี่นิวแบบชะแวบนิดนึงนะครับทุกคน
อืม
ตอนนี้นะครับผมกำลังหาทางเข้าไปหาพี่เต้ยอยู่นะ
ไม่ต้องมาก็ได้แล้วพี่นิวตอนนี้หาอยู่แถวไหนอยู่เหรอครับ
อืมตัวไหนเอ่ยเครื่องบินหรือเปล่า
ตรงเครื่องบินนะครับที่พี่นิวกำลังหาอยู่ตอนนี้นะครับพี่นิวเนี่ยก็ได้หาอยู่แถวๆตรงเครื่องบินนะครับทุกคน ซึ่งเต้ยเนี่ยก็ไม่ได้ซ่อนแบบว่าห่างไกลอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ถ้าอาจจะมาแบบว่าเจอตัวเต้ยเนี่ยก็คงอาจจะยากหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นที่ความลับนิดนึง
ที่ความลับครับตอนนี้ผมกำลังเข้าไปหาพี่เต้ยครับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เราบอกว่าตอนนี้เราอยู่แถวๆเต้ย
ก่อนอยู่แถวแถวเราใช่ปะ
ใช่
อยู่แถวแถวเราถ้าหากก่อนมาเจอเราก็โป๊กแตกเลย
ผมโคตรเนียนเลยครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเต้ยเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่นิวเนี่ยจะเจอเต้ยเป็นคนแรกไหมแต่ภาวนาให้พี่นิวเนี่ยเจอเต้ยเป็นคนแรกนะครับทุกคนเพราะว่าเต้ยเนี่ยอยากเป็นคนหามากเลยตอนนี้ก้อนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่กดตรงเนี้ยตรงรูปเมืองเนี่ยแล้วก็ทางนี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยตอนนี้เนี่ยก็คือกรเนี่ยก็ได้อยู่กับเต้ยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
อะไรอยู่
แล้วว่าไปแล้วลงยังไงกัน
พี่นิวไม่ต้องลงก็ได้ครับเต้ยโผล่ตัวมาแล้วพี่นิว
อ๋ออ๋อ
ผมยังไม่
ก็ได้เจอเต้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ว่าแต่พี่นิวหากรเจอยังครับยังหาไม่เจอใช่ไหมครับงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะพาพี่นิวไปหากรตรงที่ธนาคารนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่นิวเนี่ยจะเจอกรไหมที่ธนาคาร
ผมไม่ได้อยู่ธนาคารนะครับ
แล้วอยู่ที่ไหนอ่ะ โอเคขอบคุณสำหรับคำใบ้
ให้
เข้ามาแล้วแล้วก็ออกกันยังไงต่อเนี่ย
จริงบอกไงเนี่ย
งั้นก็มีทางเดียวแล้วแหละ
รีเซ็ต
ใช่มาดูกันว่าในตอนนี้ใครจะเป็นคนหาอ๋อเต้ยเป็นคนหานี่เองซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้พี่นิวกับกรนั้นนะครับได้ไปซ่อนกันเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะไปเป็นคนหานะ
เราเดินช้าเตย
เข้าใจแล้วไม่เป็นไรเข้าใจได้เข้าใจแล้วว่ากรอาจแก่แล้ว
ไม่เราโดนซ้อมอย่างเมื่อกี้
อ๋อ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยจะให้กรกับพี่นิวนะครับได้ไปหาที่ซ่อนกันเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะเป็นคนหานะครับ
โดนซ้อมอะไรกันนะเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กรมีพิรุธเนี่ยแล้วว่าตอนนี้ถ้าสองคนได้หาที่ซ่อนเจอยังครับ
ได้แล้วครับ
พี่นิวอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ไปละ
ได้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
โอเคนะครับเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะขอคำใบ้หน่อยแล้วกันนะครับจากพี่นิวแล้วก็กร เริ่มจากพี่นิวก่อนแล้วกันพี่นิวอยู่แถวไหนครับ
อ่าใกล้ๆเรือ
ใกล้ๆเรือเหรอครับ
อืม
ใกล้ๆเรือนะครับทุกคน
โรงพัก
ของพี่นิวใกล้ๆเรือนะครับทุกคนส่วนของกรเนี่ยจะเป็นโรงพักเพราะฉะนั้นไปหากรก่อนดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ดี
บอกคิดว่าจะหาข้าง่ายนะพวกข้าแอบที่ที่ไม่ธรรมดาไงล่ะ
เวลากรซ่อนแต่ละครั้งเต้ยเนี่ยใจแวบทุกครั้งเลยว่าจะหาเจอไหม
นักแอบมืออาชีพ
มืออาชีพด้วยเออเหรอ
มือซีดไม่ใช่มืออาชีพมือซีด
มันเป็นพูดสำเนียงแบบว่าสไตล์เต้ยเองนะก่อนอยู่ข้างนอกหรือว่าข้างในอ่ะ
แป๊บนึง ง่ายครับ
ก่อนโผล่มาสิเต้ยว่าก่อนเนี่ยคงไม่น่าลงทุนเข้าไปซ่อนอยู่ในโถส้วมนะครับทุกคน
ไม่แน่นะจะแอบไปซ่อน
ไฟฉายพิเศษจงช่วยข้าด้วยจุ๊ปู จุ๊ปู คอมเมนจิวเจอแล้ว เจอก่อนแล้วคนแรกเพราะฉะนั้นคนต่อไปที่เราจะไปหาก็คือพี่นิวนะครับทุกคน ยึบ ก่อนมาเร็วขึ้นรถเดี๋ยวจะพาไปตลอนหาพี่นิวกันไป
เรารู้ไหมเรารู้ว่าอยู่ไหน ที่เดิมแน่รู้เลยที่เคยแอบเพราะ ใช่ไหม
เจอเรือแล้วปุ้ม
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยเต้ยเต้ย
ว่า
มึงขับลงทะเลอย่างนี้เลยอะ
ใช่
ว่าแล้วทำไมโดนยึดใบขับขี่
ใน มันเป็นแค่ในเกมเป็นแค่การแสดงให้ทุกคนได้หัวเราะกันออกมาแค่นั้นเอง
ก็ใช่ไง
เราพี่นิวไม่ได้อยู่ในส่วนของใต้เรือนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูตรง
โดนยึดในเกม ผมรู้
อันนี้กัน
ผมรู้อยู่ไหน ผมรู้อยู่ไหน กำลังไปหาอยู่ตอนเนี้ย
หืมไปไหนไปอยู่ที่เรือ
เห็นไหมล่ะเอ๊ะทำไมภาพผมมันตุงๆจังเลยอะ
มา ไหนเด้อมาสองสาวไม่ใช่
เออ
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ พี่นิวกำหมัดแล้วนะครับทุกคนตอนนี้
เธอเธอเห็นรูปที่เขาเอาให้ดูไหม
เหมือนกับว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังหาพี่นิวไม่เจอเลย
ทุกคน
อ่ะ
ทุกคน
อะไรอ่ะ
แม่ตัว แม่ตัว
ฮะ
แม่โทรมา
เอา แม่ไม่ตกมาทำไมอ่ะ
แม่รู้ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยลูกติดโอเคออกแล้ว
สวัสดีครับพี่นิวเจอแล้ว
โอ้ อยู่ไหนเนี่ย
เจอแล้วนี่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 
อยู่ไหน อยู่ไหน ไหน
เอ้าหาเราไม่เจอจริงๆนะ
อยู่ไหน
โอเคเจอแล้วงั้นเดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวขอตัวจบคลิปแบบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมกับคลิปนี้
นั่นน่ะ
ถ้าหากทุกคนอยากให้เต้ยเล่น map อะไรหรือว่าจะให้เต้ยทำอะไรใน map Brookhaven ก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนถ้าหากเป็น map ใน Roblox ที่ทุกคนอยากให้เต้ยเล่นเต้ยขอไม่เล่น map Blox Fruits นะครับทุกคนเต้ยเล่นไม่เป็นจริงๆแล้วก็ อะอะไรนะ
แม่ทำไมไม่รีบบอกพูดอ่ะ
เราเล่นไม่เป็นไงถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับทุกคนก่อนที่จะจากกันไปแล้วก็เต้ยเนี่ยจะให้ พี่นิวกับกอนนะครับได้พูดอะไรเกี่ยวกับ FC หรือว่าตัวเต้ยสักหน่อยนะครับทุกคนก็เริ่มด้วยที่พี่นิวก่อนนะครับพี่นิวอยากมีอะไรพูดกับ FC ของเต้ยหรือว่าอยากมีอะไรพูดกับเต้ยกับกอนไหมครับ
เอาก่อนก่อนก็ได้นี่
โอเคกอนก่อนเลย
เรามีอะไรจะบอก
เวลากอนมีอะไรจะบอกเนี่ยลางสังหรณ์ไม่ดีทุกครั้งเลย
อ๋อ ไอหมูกระทะวันนั้นอะ
ทำไม ไม่มีเงินใช่ไหมก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาจอบไปฟาดหัวเองเนี่ยเตรียมแล้วเนี่ยถือแล้วแล้วพี่นิวเนี่ยอยากมีอะไรพูดกับเต้ยหรือว่า FC ของเต้ยไหมครับ
ขอให้ติดตามช่องนี้ไปนานๆนะคะ
รักเลยครับขอบคุณนะครับพี่นิวสำหรับวันนี้เต้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายพี่
ตอนนี้ บายครับทุกคนตัดจบแบบตึงๆ
ถ้าหากใครชอบคลิปของเต้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากดูคลิปใหม่ๆของเต้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ